มาใหม่นะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับตะกี้เองนะครับ สภาพรถโคตรใหม่นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับลอกออกมา เดี๋ยว จัดการให้นะครับ สีแดงยอดนิยมนะครับคันนี้แต่งเต็มนะครับ มีกันสะบัดตัวท็อป วาย เอส เอส นะครับ กระจกปลายแฮนด์มือคลัตช์มือเบรกกันล้มกลาง กันล้มแข้งท่อไดโวนะครับ กันดีด ยางเต็มๆนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จ เดี๋ยวมาลงขายนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูไมค์ก่อนเผื่อลูกค้าถามหานะครับ ไมค์สองพันพันแปด พันแปดหนึ่งแปดเก้าห้าการันตีไมค์แท้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ